สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องน้องเอินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งย่าลงเตาพี่น้อง หากะจกออกได้นี่ เฮามาบ่ทันซ้ำ โอ้ ถ่านก็งามๆ โอ้ เมื่อยเลย ลมคือเก่า ลมแฮงคือเก่า โอ้ มีแต่ฟืนต้นใหญ่ๆ เจ้ามาจกแต่เช้าพุ้น เตาบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ทางในเอาฟืนลง
ลงไปส่ำหน้าที่เนาะ
นั่นน่ะ คือลำบากแท้ๆพี่น้องเอ้ย เอาปูตาดไปใช้ซะ คุณลักหัวไป โอ้ย อันย่าง
พี่น้องเอ้ย ความทุกข์
บ่หาก็บ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ย ทุกข์แท้ๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนอก โอ้ย หมุนเข้าไป มืด มันหักที่มืดๆเนาะพี่น้อง มันอยู่ใน
อายุ 53 ปีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ชีมืดๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ในพุ้น อายุ 53 ปีพี่น้องเอ้ย บ่มีไผหาเลี้ยง เพิ่นหาเองค่ะ บ่หาก็บ่ได้ เอา ลำบากพี่น้องเอ้ย ฟืนก็มีแต่ฟืนด้นใหญ่ๆ พะถามผู้เดียววันนี้
จับเอาฟืนไป
ไปแล้ว ซอย เก็บไปน่ะ ฮะ
อยากไปเอง
นั่น
ลุกอีน้อยลุก
อีหยังเมา
<laughs> ก็จะคนนี่นะเต่าเนี่ย
สองคน
กับเนี่ย ฮะ
สามคน เลย ห่อเช้านี้ ห่อเช้านี้
พี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ดนใหญ่ๆ ผัดผู้เฒ่าเนาะพี่น้องบ่มีผู้ใดหาเลี้ยงเพิ่นก็ รับงานหาเฮ็ดงานรับจ้าง ร้านน้อยก็ร้านน้อยบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ย บ่มีไผหาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วก็ยังได้เฮ็ดอยู่
นี่แหละบางทีได้เงินเกิด ออกมาออกมา
ออกไหมล่ะออกไหม โอ้พี่น้องก็ยิง มันมืดแล้วเนาะพี่น้องเฮาอยู่นอกพี่ เฮาก็เป็นตากล้อง พื้นก็มีแต่ดนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยผัด หามผู้เดียวอีก เฒ่าก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยบ่หาก็บ่ได้กินบ่มีผู้ใดหาเลี้ยง เนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ่มีแนวหา
ข้าวได้พี่น้อง
ไปย่า
อย่าไปคอนสิขับอย่าไป ไปลูกอย่าไป
เฒ่าก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ต้องสู้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่สู้ก็ บ่มีรายได้ วิธีลงเต่าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยลำบากแท้ๆ เพื่อสิลงได้เต่าหนึ่ง พื้นระเบิดนั่นนี่นะ มีแต่ดนใหญ่พี่น้องเอ้ยผัดหามผู้เดียวบัดนี้ นี่ใช่อะ
บ่มี
อย่าไปเลยอย่าไป อย่าไป
เสียงลม ลมกับลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย เออลม
เก็บแต่ข่อยโจ๊กโอ้ยข่อยจะเพิ่มเก็บได้
โฟกัสข้างในพี่น้อง มีแต่พื้นดนใหญ่ๆ ห้ามเข้าไปได้แนวใด
ไว้ลูก 53 ปี
53 ปีพี่น้องเอ้ย
เรียนไปใช้
ถ้ามีผู้ใดใจบุญก็ติดต่อมาทางเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อ โดนพื้นก็บ่ได้โดนน้อยๆเอาระวังเด้อ เฮาก็สิได้เป็นมือกล้องคือเก่าแล้วพี่น้องเฮาก็ซอยยังบ่ได้
เป็นหัวนะเอิ้น
ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าความทุกข์บ้านนอกเฮาน่ะมันเป็นแนวใด ลำบากแท้ๆ ลำบากแท้ๆพี่น้องเอ้ย
แค่นั้นว่าคือว่า โอ้ยยังติดเขียว
เศร้านั่งเศร้าไปนำ
น้ำสีขาว
บัดเมื่อนอนยังคืนได้จึงนอนหลับ
โอ้ยตีนก็เบียกได้
ตีงก็บ่อยากได้ว่าซั่น
อะไรตัวนี้มันทางเขาไม่เห็นเนาะ ดึงออกดึงเขาอยู่นี่แหละ
เนี่ยแม่จะลงให้เราบ่
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่เต็ม โอ้ เอาออกเอาเข้าอยู่เพื่อสิแล้ว เมื่อยังคืนน่ะเพิ่นว่านอนจนบ่อยากได้พี่น้องเอ้ยติ่งก็บ่ได้ คันสิไปหาหมอก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยนั่นแหละต้องเฮ็ดงาน ปาดบ่แม่นเสียงแนวอื่นเด้อเสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานกับมื้อนี้มื้อใดลมวะลมแฮงวานบ่พอปานกันเนาะ
ว่าหนูชอบทำเป็นพัดลมเนอะเอิ้น แม่ แม่บริติว่า
ดนพื้นก็มีแต่ดนใหญ่ๆ
แม่บริติเขาได้เลยพี่ มาแต่เอาเขาก็ได้แล้วมันติด
เอาใส่เต็มคักเลยนะ ดนพื้นพี่น้องเอ้ยเฮานี่คันเป็นเฮานี่เฮาห้ามบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยดนพื้นใหญ่แท้ๆ
มา
คันแม่นมันบ่ติดนี่เด้ซะได้เอาออกมาเฮ็ดใหม่บ่
ห่วงติดเลย
ยืนอันคนออกคนขาวอยู่บ่แล้วจักเทื่อ
บ่หมายบ่อัน
<laughs> บ่มา
ตอนโจไปใช้อะไรมาทายเยอะ
ตอนจบ ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่เฮิงๆนะยืนจนขาลอยเลย ย่างลบไปลบมาอยู่ไปเอาพื้นกัน
เอาเด้อจู
เดี๋ยว
ทาน อันนี้ยันบุกุมนะ
โอ้พี่น้องใส่เหือใส่แห้ง ขนาดเฒ่าเลยได้นี่ยังบ่ได้อยู่ซื่อๆ
ดูซื่อๆยันความสุขเลยพี่น้องเอ้ย
เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน ปีใหม่นะพี่น้องเนาะ ลาเลยพี่น้องบ๊ายบายผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เริ่มจากไปแล้ว
เสียงลมเด้อพี่น้องนี่นะ